อ่ามีแผ่นดินไหวหน่อยนึงแค่สักอ่ะสักสี่ห้าลิตรอ่ะมันแค่ว่ะ น้ำมันไหวยุ่งยังยุ่งยังอย่างอ่ะถึงแม้ถึงแม้มันจะมีดินดันนะมันจนอ่ะมันจนบอกอ่ะบอกชาติหนาที่อ่ะมันไม่อยู่ได้
ก็ ก็ก็รู้นะขนาดผมแปลงบ่อปลาที่อยุธยามันเหล็ก สองชั้นเหมือนสิบสองมิลอ่ะ
ก็แล้วกัน อันนี้เมตรห้าสิบนะ สะนะ
ก็เขาบอกว่า เขาต้องนึกถึงว่ามันอยู่ด้วยตัวของมันจะไปนึกถึงว่าตอนเนี้ยมันมีแรงอย่างอื่นมาช่วยไง
เอาแล้วโอ้โห แล้วแล้วผมไปยกบ้านให้หน่อยที่ไปยกบ้านแล้วดีดเสาบ้านใช่ไหมนะขนาดว่าเอาเขาเขากันเออร์เลอร์นะเขาเอาเสาหน้าสามสิบนะผมเทปูนเสาหน้าสามสิบนะ แล้วก็เสาไม้หน้าซาวนะแต่จะไปเรื่องบ้านไม้มันอยู่มาซาวปีละ
อ่า อืม
มันโย มันจะคือเขาไปตั้งเสาให้มันเบี้ยวตัวเสาไม้มันไม่ได้เขาต้องเสาตั้งเสาปูนซื่อเนาะแล้วมันรุดมันรุดไปประมาณห้าเซนแบบเจ้ามันรุดออกจากเสานะ
อ่า
บางบางเสาบางต้นมันมาได้ไง
จากทิศเหนือที่ไกลไกลแสนไกล
เขาทำงานแบบเป็นว่าเขาทำงานแบบมีประสบการณ์
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะลอยไป
ผมแปลงบ้านนี่ไม่โจ้เลยเจ้าของบ้านอ่ะ
วอนหัวใจพี่ต้อง
ตอกเข็มอ่ะ
ไปให้
คือเวลามันตอกเข็มมันจะมีระยะเอียงศูนย์เนาะ แต่มันปกติอ่ะเขาตอกเข็มลงไปที่ดินอ่ะแล้วเขาจะขึ้นตะกร้อนี่
แม่นแม่น
แต่เจ้าของมันอ่ะ
ฟ้าหัวใจ
มาเอาอ่ะ
ไปถึง
มันขุดดินลงมาเม็ดเกิงอ่ะ พอขุดมาเม็ดเกิงระยะเอียงศูนย์มันก็มีหนักขึ้นไง
แม่นอ่ามันเบี้ยวเองหันเสาเอียง
แล้วมันก็บอกว่า
เสาเข็มเอียง
บ่ได้
อ่า
ผมก็ว่ามันได้เพราะความเป็นจริงอย่างนี้มันอยู่นี่แต่ ตอนเนี้ยถึงมันจะเยื้องมาเนี่ยมันระยะสไลด์มันมีอยู่ มันไม่ยอม
หัวใจ
เขามันก็ไปห้องเพื่อนลูกมันก็จบวิศวะที่ไอ้นั่นมาไอ้น้องก็ว่าได้
อ่า
จนมันไปเอาอาจารย์เทคโนมา ไปจ้างอาจารย์เทคโนมาดูเพื่อนก็บอกว่าผมมีปัญหามันจี้อยู่ยอมอ่ะ
หัวใจพี่ไป
พวกเขาบอกโอ้โหไปเจอ
ขอเขาถามมาแล้วกันแล้วคำเสาเข็มน่ะมันมันอาศัยรับแรงจากตรงไหนมันจะจากดินเหรอดินที่มันตอกลงไปเหรอมันจะฮับลุ่มมั้งเหรอ
ผมผม ก็มัน ก็มันมีมันมันเกี่ยวอะไรอย่างมันมีฟิลเตอร์มีอ่ะ
อี้ซ้ำดีกะมันเอียงก็หักกันซ้ำเหมาะไปคนลายกันนะกะ กับเดี๋ยวนี้ที่มันที่ผมแปลงมาหน่อยนะ มันเอามันเอาแมคโครมาขุด ขุดแล้วเสาเข็มหยอดลงไปผมถามว่ามันทับแรงตรงไหน
ก็มันก็มันกับรวมอยู่ดี
ก่อนผมถามว่ามันทับแรงกันนะ
กับมันไปไปห้ามไหนล่ะ
ผมถามว่า ไปทับแรงลุ่มเอง
กันเลย
เอาเสาเข็มแล้วเสาเข็มใหญ่แล้วฮูฮูสว่านใหญ่เหรือเสาเข็มนะมันก็ปล่อยเสาเข็มไหลลงไปแล้วตึก เอาเขย่าไว้ได้อยู่
จริงๆเสาเข็มเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความลึกอย่างเดียวอะ มันมีฟิลเตอร์ข้างๆเข้ามาตัวเอง
เนี่ย รอบเดี๋ยวนี้มันดูผมมันว่าผมประสบการณ์น้อยทำงานแบบเป็น อนาคตค่อยไปฝึกวิชามาก่อนแล้วเดี๋ยว